สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเปิดไพ่เช็คดวงรายเดือน ตุลาคมนะคะ ประจำปี 2568 กันนะคะ เป็นการเปิดภาพรวมนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาค่ะ แล้วก็ราศี โอเค ขอเปิดแป๊บหนึ่งนะคะ เดือนตุลาคมเนี่ย ตั้งแต่วันนี้ก็คือวันที่ 2 ตุลานะคะ จนถึง ประมาณคริสต์มาสละกันนะคะ เดือนธันวาคมเนี่ย ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ จะ มาทับลัคนาราศีคุณ นะคะ ได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ประมาณเนี่ย2 เดือนนะคะ ดาวพระพฤหัสดาวแห่งโชคลาภความสำเร็จ ดาวแห่งการเรียนรู้ ดาวแห่งครูนะคะ มาทับลัคนาราศีแบบนี้นะ โอเค ชาวกรกฎก็จะมีโอกาสเนี่ย โอกาสนะคะ 1 ไม้เท้านะคะ มาโอกาสทางด้านการงาน โอกาสทางด้านโชคลาภนะคะ โอกาสทางด้านความสำเร็จต่างๆเนี่ยจะเข้ามาค่ะ ไพ่ใบแรกก็คืออัศวินถือดาบ โอกาสนั้นก็มาพร้อมกับความเหนื่อยยากด้วยเช่นเดียวกัน แป๊บนึงนะคะ ขอใบสุดท้าย จะบอกว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ย นะคะ ข้อแรกเป็นมหาอุดทับ คุณอยู่นะคะ ชาวกรกฎแล้วเดือน ตุลาคมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ ใครเคยได้ยินทฤษฎีของเดือนตุลาคมบ้างนะคะ จะมีการปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงนะคะ การหักเหบางอย่างในชีวิต หลายคนจะต้องจบจากบางสิ่งนะคะ เพราะอันนี้เป็นดวงภาพรวม อลิสขอพูดรวมๆเลยละกัน ไม่ว่าจะเป็นงานเงินนะคะ ไลฟ์สไตล์บางอย่าง การใช้ชีวิตบางอย่างเนี่ย คุณมีเกณฑ์ที่จะได้จบหรือว่าได้เริ่มต้นนะคะ กับบางสิ่งในเดือนตุลาคมด้วยนะคะ ลองย้อนกลับไปประมาณ 4-5 ปีเนี่ย ในเดือนตุลาคมนี้มีเหตุการณ์อะไรสำคัญสำคัญเป็นจุดเปลี่ยนจุดพลิกผันในชีวิตของ จริงๆก็ทุกลัคนาราศีนะ เพราะว่ามันเป็นทุก ตุลาคมของทุกปีนะคะ แล้วพลังงานแบบนี้นะคะ มีอัศวินขึ้นมา มีไพ่เดส มีไพ่5ถ้วยนะคะ อัศวินขึ้นมา2ใบเลยนะคะ มีไพ่1ถ้วยด้วยนะคะ พลังงานแบบนี้เนี่ย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจบางอย่าง นะคะ ที่สำคัญ การละทิ้งจากบางสิ่ง 5ถ้วยเนี่ย มันคือการลาจาก การละทิ้ง การ รู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์งานเงินนะคะ ความรักความสัมพันธ์กับบุคคลรอบข้างเนี่ย มันอาจจะนำพาความทุกข์บางอย่างมาสู่แก่คุณ หรือว่าจริงๆเป็นอาการเจ็บป่วยได้นะ แล้วคุณไม่สามารถที่จะทนอยู่กับสถานการณ์นั้นๆได้ ทำให้คุณเนี่ย มีการตัดสินใจบางสิ่ง เพื่ออยู่เพื่อไปในจุดใหม่นะคะ มีไพ่เนี่ย อัศวินถือดาบใบแรก อัศวินเนี่ยนะแล้วยิ่งถือดาบด้วยเนี่ยคือคนที่แน่วแน่ตั้งใจมุ่งมั่น เด็ดเดี่ยว การตัดสินใจบางอย่างที่แน่นอนนะคะ แล้วก็มีความคาดหวังต่อความสำเร็จ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้สำเร็จ ต่อให้เหนื่อยหน่อยแต่ว่ามีความสำเร็จตามที่คุณได้ตั้งใจเอาไว้นะคะ เป็นไพ่พลังงานที่ดีนะใบแรกนะคะ ถามว่าเวลาจับขึ้นมาเนี่ย10ใบ ตำแหน่งไหนมีความสำคัญมากที่สุดนะคะ ก็จะต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งแรก เพราะว่าเป็นตำแหน่งตัวตน เป็นตำแหน่งที่เกี่ยวกับความคิดนะคะของคุณในช่วงนั้นๆที่จับนะคะ ก็จะประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยแหละนะคะ แล้วไพ่ตำแหน่งที่ 2 3เนี่ยมันเป็นตำแหน่งสภาพแวดล้อมนะคะ คุณอาจจะได้เจอกับคนหักหลังต้องพูดอย่างนี้เลยนะคะ ความสำเร็จที่ได้มาเนี่ยอาจจะ มีสถานการณ์รอบๆตัวคุณทำให้คุณรู้สึกว่าหนักอกหนักใจความเครียดนะคะ มีไพ่เนี่ย7ดาบ คนพูดไม่ดี คนพูดลับหลัง มันคืออะไรที่มันลับหลังทั้งหมดอะความรักก็อาจจะเป็นความรักที่ มีนอกมีใน นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในความรักความสัมพันธ์คุณก็อาจจะพบเจอกับสถานการณ์นี้หรือว่าเป็นความสัมพันธ์อื่นๆก็ได้นะคะ หรือว่าพวกมิจฉาชีพอะไรที่มันลับหลังทั้งหมดนะคะ คุณจะต้องอาจจะต้องระวังเรื่องนี้ด้วย แล้วก็อาการเจ็บป่วยนะคะ ก็คือไพ่เดสขึ้นมา แต่ว่าไพ่เดสเนี่ยมันมีหลายความหมายนะคะ ไพ่เดสขึ้นมาแล้วในเดือนตุลาคมเนี่ย คุณอาจจะได้จบอย่างที่อลิสบอกเลยเนี่ย อาจจะได้จบจากบางสิ่ง ได้ทุกเรื่องนะคะ เงินงาน ไลฟ์สไตล์ ความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ เดสเนี่ยมันเป็นไพ่ของการจบแล้วเริ่มต้นการพลิกผันบางอย่างไป สู่ทิศทางที่มันดีขึ้นเหมือนค่อยๆ ฮีลใจตัวเองนะ จริงๆไพ่เดสมันหลายความหมายมากนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับพลังงานไพ่ภาพรวมมากกว่านะ คุณมีโอกาสเข้ามา โอกาสเป็นโอกาสที่ดีด้วยนะคะ เพราะมีอัศวินถือเหรียญเนี่ยกับ1ไม้เท้าขึ้นมา2ใบนี้นะ คุณอาจจะได้พบเจอกับคนมานำเสนอ เกี่ยวกับเรื่องงานใหม่ หรือว่าคุณได้ค้นพบงานใหม่ คนที่กำลังที่จะไปเริ่มต้นงานสัมภาษณ์งานนะคะ มีโอกาสมีช่องทาง เป็นถ้าถามว่าไพ่อะไรที่มันดีนะสำหรับชาวกรกฎในเดือนตุลาคมนี้จะบอกว่าการงานเนี่ยดีนะคะ ความเหนื่อยยากมันเข้ามา แต่ว่ามีโอกาสที่จะได้สำเร็จทุกงานนะคะ ไม่ว่าตอนนี้ชาวกรกฎทำงานอะไรอยู่ กำลังสมัครงาน กำลังมองหางานที่ใหม่ หรือว่างานที่เก่าที่คุณกำลังทำงานปัจจุบันเนี่ยนะคะ เหนื่อยแต่ว่าประสบความสำเร็จนะคะเนี่ยทั้งอัศวินเนี่ยนะคะ เวลาอัศวินขึ้นมาแล้วจับดาบด้วยนะ มันเหนื่อยแต่มันสำเร็จนะนะคะ แล้วก็มี1คทาเนี่ย1คทาเนี่ยนะ เวลามันมีหมายเลข1ขึ้นมานะคะ แล้วชาวกรกฎได้ถึง2ใบ ก็คือ1คทากับ1ถ้วย คทาเนี่ยมันคือการงานภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ถ้วยเนี่ยมันคือความรักความสัมพันธ์นะคะ ถึงได้บอกพลังงานเนี่ยเด่นมากๆเลยสำหรับชาวกรกฎในเดือนตุลาคมนะ คุณมีโอกาสที่จะได้จบนะคะ เดินออกจากบางสิ่งแล้วเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นเรื่องเล็กๆก็ได้นะจบจาก คุณไม่เคยแบบไลฟ์สไตล์แบบนี้คุณไม่เคยทำมาก่อน ฉันไม่เคยออกกำลังกาย ฉันก็เริ่มออกอะไรเงี้ยนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ได้เช่นเดียวกันนะ อาจจะมีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรือว่าพบเจอผู้คนใหม่ๆ connection ได้นะคะ ทั้งหนึ่งคทาทั้งหนึ่งถ้วยเนี่ยมันมาพร้อมกันด้วยนะ แต่จะต้องดูให้ดีซะก่อนนะ เพราะว่ามันมี7ดาบเนี่ย เวลา7ดาบมันขึ้นมาใบเดียวนะ คือคนที่ทำอะไรลับหลังใต้โต๊ะนะคะ คนที่มีนอกมีในอาจจะไม่จริงใจกับเราอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะต้องระวังมากเป็นพิเศษนะคะนะโอเค มันมีไพ่2ดาบขึ้นมานะคะ2ดาบเนี่ยมันคือความสับสนความไม่แน่ใจ นะคะ คุณอาจจะมี ความรู้สึกนั้นๆ เดือนตุลาคมเนี่ยนะสำหรับชาวกรกฎนะคะแล้วก็เกือบทุกลัคนาราศีที่ลิสเปิดมาเลยนะ มันจะเป็นความรู้สึกนะไพ่มันคือความรู้สึกบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ บางลัคนาราศีได้อารมณ์ฉุนเฉียวโมโห นะคะ หรือว่าบางลัคนาราศีได้อารมณ์ที่แบบเพิกเหิม แต่สำหรับชาวกรกฎเนี่ยนะ มันเป็นอารมณ์ที่แบบฉันพร้อมที่จะตัดสินใจบางสิ่งอาจจะมีความไม่แน่นอนไม่แน่ใจอยู่บ้างนะคะ แต่ท้ายที่สุดคุณอาจจะมีการตัดสินใจบางอย่างนะคะ ได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเคอลิสขอด้านความรักบ้างนะคะ ความรักใช้สำหรับไหนเนี่ยสำหรับนี้ละกันนะคะ ความรักขอ5ใบนะคะ ให้กับชาวกรกฎละกันนะคะ แต่ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยความรักมันไม่ได้เด่นเท่าไหร่ แต่อลิสขอจับความรักเดียวๆเลยนะคะ ขอ5ใบนะในด้านความรักนะคะ โอเค โอ้ได้10ถ้วย 8ไม้เท้า เป็นไม้เท้าที่ลิชอบที่สุดนะ 8ไม้เท้า ไฮโรแฟนก็มาวิแต่ด้านความสัมพันธ์เนี่ย ค่อนข้างที่จะ เนี่ย2ดาบ ขึ้นมาถึง2สำรับเลยนะคะ2ดาบเนี่ย2ดาบมันคือเอาความหมาย2ดาบนะ2ดาบเนี่ยมันคือความวิตกกังวลความสับสนเนี่ย ความเลือกไม่ได้นะคะเห็นผู้หญิงคนนี้เนี่ยคือจับดาบไว้ทั้ง2อันนะคะเอ๊ะจะเอาอย่างไรดีจะซ้ายจะขวาจะไปต่อพอแค่นี้นะคะมีความสับสนจริงๆเพราะอันนี้เป็นการเปิดภาพรวมเนาะก็จะไม่ได้เน้นเรื่องความรักความสัมพันธ์อย่างเดียวเป็นเรื่องอื่นๆในชีวิตคุณก็ได้สมมุติคุณได้งาน2ที่เอ๊ะจะเอายังไงดีจะที่ซ้ายที่ขวานะคะ หรือว่าคุณมีการตัดสินใจบางอย่างอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแล้วจะต้องทำให้คุณตัดสินใจแล้วคุณมีอาการสับสนเลือกไม่ถูกแต่ลิเชื่อว่าท้ายที่สุดคุณจะต้องเลือก ในด้านใดด้านหนึ่งเพราะว่าพลังงานใบแรกอย่างที่บอกเนี่ยมันคือฉันตัดสินใจแน่วแน่แล้วว่าฉันจะเอาที่นี้เอาเรื่องนี้นะคะมาเรามาดูในด้านความรักนะคะในด้านความรักเนี่ยนะ คือถ้าสมมุติว่าคุณน่ะโสดสนิทโสดสนิทก็คือไม่มีคนพูดคุย แต่ว่าอันนี้เป็นต้นคลิปบอกว่าเป็นดวงรายเดือนตุลาคมเนาะนะอยากให้ดูยาวๆนะคะ ในด้านความรักเนี่ยไพ่ยิปซีแบบดูเดือนนี้ อาทิตย์นี้มันบอกไม่ได้หรอกนะคะ จริงๆอยากให้ดูแบบดวงรายปีมากกว่าด้วยซ้ำในด้านความรักนะคะ มันต้องดูยาวๆนะคะ ความรักเนี่ย คือชาวกรกฎเนี่ยแล้วตอนนี้ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นดาวเกี่ยวกับโชคลาภอย่างที่บอกไปนะคะ จะเป็นด้านความรักก็ได้นะจริงๆนะคะ หรือว่าเป็นความสำเร็จความสมหวังเนี่ย เดี๋ยวมันจะมาทับลัคนาราศีคุณได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะ มีพลัง มากที่สุดนะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ ได้ พบเจอกับใครบางคนเข้ามาเอาถึง สิ้นปีเลยละกัน เพราะว่ายังไงเสียเนี่ยดาวพระพฤหัสเนี่ยก็จะมาทับนะคะ จนวันที่2ตุลาเนี่ยจนถึงปลายปีนะคะ ประมาณวันที่23ธันวาคมเนี่ย อาจจะได้พบเจอแบบไม่คาดคิดคาดฝัน แต่ว่าขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของแต่ละคนนะ เพราะว่ามันมีการเดินทางเข้ามาพบเจอกัน ขอคนโสดก่อนนะคะ มีไพ่8ไม้เท้าเนี่ยไพ่8ไม้เท้าเป็นไพ่ที่อลิชอบมากมากๆในด้านไม้เท้ามันคือไพ่ของการเดินทางเข้ามาพบเจอกัน ออนไลน์ต่างๆ การพบรักออนไลน์นะคะ การพูดคุย การสานสัมพันธ์ การ move ไปข้างหน้า การเดินต่อ แล้วก็มีไพ่10ถ้วยนะคะ ขึ้นมาใบแรกเนี่ย ไพ่ใบนี้มันคือความสุขความสมหวัง การแต่งงาน การรวมกันเป็นครอบครัว แถมคุณยังได้ไพ่ของ Hierophant นะคะ มาอีกไพ่ Hierophant เนี่ยนะ จะเป็นไพ่ของคนโสดก็ได้นะคะ เป็นไพ่บุคคล เป็นไพ่ของพระ เป็นไพ่ประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ไพ่ใบนี้มันคือพิธีแต่งงานนะนะคะ คือการมีพิธีการมีบาทหลวงนะคะ หรือว่าการรวมกันเป็นครอบครัวเนี่ยขึ้นมานะคะ2ใบเลยนะคะ แล้วแถมยังมีไพ่ของ judgment ขึ้นมาอีก judgment เนี่ยมันคือสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันนะคะ สิ่งที่คุณไม่ได้เตรียมใจไว้ล่วงหน้า สิ่งที่คุณคิดว่าจะไม่ได้เจอได้เจอนะคะ หรือว่าเป็นการบนบานศาลกล่าว ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ ทั้ง Hierophant เนี่ยกับ Judgment เนี่ยการบนนะคะ การขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอ ใครที่เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไปขอได้นะคะ ก็ไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะนะคะสองใบนี้มันขึ้นมาอีกนะคะ สองดาบเนี่ยขึ้นมาถึง2สำรับเลย คุณอาจจะไม่แน่ใจกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันคือความไม่แน่ใจความสับสนอย่างที่บอกนะคะ ส่วนสำหรับคนที่มีแฟนแล้วแต่งงานแล้วไพ่ขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่เกี่ยวกับด้านความรักความสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้มีไพ่อะไรที่มันแย่นะ ไม่ได้มีไพ่อะไรที่มันแย่เลย แต่ว่าถ้าดูพลังงานรวมทั้ง 15 ใบเนี่ย มันเหมือนกับว่าอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันเท่าไหร่นะคะ มันเป็นไพ่ของความคิดถึงซะมากกว่า แล้วยิ่งมีไพ่ของ8คทากับ5ถ้วยเนี่ย เวลามันขึ้นมาพร้อมกันนะ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยกันอยู่ด้วยกัน อาจจะยุ่งในการทำงานนะคะ แต่ก็ยังมีความรักอยู่ในนั้นอยู่นะ โอเคค่ะ วันนี้จบแล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎขอบคุณค่ะ